สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพาทัวร์ กับคุณปายนะโอเค เราจะไป
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
อิเล็กโตร ด็อกเตอร์ปายอะ
พี่ใส่ชุดด็อกเตอร์ <laughs> ด็อกเตอร์ทดลองทุกอย่าง เราทดลองกับตัวเองเฉยๆเลย
ไม่รู้ว่ารถบัสคันนี้จะรอดถึงอิเล็กโตก็ไม่เอาก็ไม่รู้นะ โคตรแหลกเลย เอาว่าเราไปตัดต่อกันต่อนะฮะ ครับตอนนี้เราได้ส่งด็อกเตอร์ไป มาถึงเล็กโตซ่าแล้วครับ โอเค เล็กโตซ่า โอ้ยแหลก ครับโอ้โหเกิดเหตุการณ์รถบัสโดยสารชน fire station ครับตอนนี้กำลังกู้รถครับล้อหายครับ ลงก่อนลงอ้าว ด็อกเตอร์ตายหาแล้วครับ
แต่ขาด
ยอด เราต้องไปดูรถแล้วครับ แล้วถ้าพอครับ